สวัสดีครับ ท่านผู้ชม มาพบกันอีกแล้วครับ สายฟ้าพารวยมื้อนี้ ได้มานำตัวเลขนะครับ ได้มาถามปู่ว่าปู่เพิ่นว่า ได้ เลขมาแล้วครับเลขเพิ่นเฮ็ดมาเรื่อยเสือกผูกคอตายว่าซั่นเพิ่นว่า ไปเบิ่งนำกันนะครับ
ได้สูบยา แล้วยาให้มันสูบเลยรู้ก้นยาออกไปอยู่
อ๋อนำบ่
เป็นตัวตัวที่ดอกนี่นี่
ต้องต้องให้ปูโฆษณา
นี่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 เชือกนี่เชือก
โอ
เชือก้
เสียกผูกคอตายติครับ
เออเชือกเชือกผูกคอตาย เนี่ย
ปูยังว่าไกลๆเนี่ยพี่ปู
เนี่ยตอนนั้นมันบ่ให้เนี่ยมันบ่ให้มันบ่มันบ่ให้เลข
ค่ะ
นี่นี่เชือกเชือกอันมันผูก นี่นี่เชือกอันมันผูกเชือกเนี่ย ร่อนห่อนี่ล่ะ
ค่ะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจักรอบเหรอครับนี่
ว่าเนี่ย
อืม
เนี่ยเฮ็ดรอบบัดมันได้สูบมันได้กินยาก็มันได้สูบยาแล้วก็มันได้นั้น กินข้าวสูบยาแล้วมันได้เลย
ขึ้นเป็นตัวจั่งซี้เลยบ่
มันขึ้น
เออก็เป็นตัวขึ้น
เอ้า
เอ้า
คือเขียนไว้นี่
บ่บ่บ่นี่แหละเขาเอิ้นแดงจึ่งครึ่ง
เออนั่นล่ะก็คือเขียนไว้นะ
บ่
เออนั่นล่ะก็ว่า
นี่แหละ
เอาเอาเห็นไว้ไกลรู้สึก
แดงครึ่ง แดงจึงครึ่งนั่นน่ะแดงจึงครึ่ง
เอาว่างไว้ว่างไว้
สอง
นั่นนะนั่นน่ะ
ห้าแปด
คือขึ้นขึ้นเป็น
กับสอง
เอา
โตจั่งซี้เลยหนูนึก
หก
อืม
ว่าเขียนไว้เด้อนี่ปู่
เขียนให้ได้อันเห็นเขาเจ้าเอาเชือกโอ้ได้ใช้สิน เขียนเขียนอยู่กับมือ
เลขมันขึ้นจั่งซี้
มันเหี่ยนตัว
เชือกมันขึ้นจังซี่มันเฮี้ยนมันเฮี้ยนจังได
มันเหี่ยนตัว อยู่อัน
มันเฮี้ยนบ่เฮี้ยนล่ะ
อยู่บ้านมันก็ขึ้นสี่ศูนย์งวดนั่นก็เสียผูกคอตายนี่แหละ
อืมนี่ นั่น
บ่
แต่ว่าเขาให้งวดเดียว
ออกว่าวันนี้
อืม
ออกแล้วเนาะ
อันนี้ก็ให้งวดเดียวนี่
ออกเต็มเต็มเลยนะ
มานี้ออกเต็มเต็มเลย
อันนี้ก็เฮ็ดได้งวดเดียวคือกัน
ครับ
มันคือจังซี่เลยบ่
มันเฮ็ดได้ทีละงวดตัว
เชือกนี่ ปู่นี่แหละเป็นผู้เขียนโอ้เป็นผู้อันนั้นเขียน
ค่ะ
เขาครับว่าเขาจะว่าให้หมอธรรมเฮ็ดให้บ่ว่าให้ผู้สวดเฮ็ด
อืม
อ๋ออืม
มาเบิ่งน้ำกันไหมครับท่านผู้ชม
เขียนบ่ มันเขียนบ่จังซี่
อ่าบ้านนั้น
เหี่ยนเด้
ขึ้น
เขียนกับมือนี่ได้ใช้ศีลเขาได้ใช้ศีลหมอธรรม
ค่ะ ค่ะ
อืม บ้านเขาจะเอามากายใส่ปากน้ำมนต์เขาจะเอาจังซี่
อืม
แล้วก็เอาเทียนต่อเขาจะเอาเทียนเนี่ย ย่อยใส่อันนี้นี่ย่อยใส่อันนี้ย่อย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 ให้มันติดกัน
ค่ะค่ะ อื
นั่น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 
ม
เทียนก็ทั้งที่ละซื้อไปทั้งเฮาที่ละซื้อไป
ค่ะ แต่ตัวเลขออกมา
ได้บ้านเนี่ยบ้านเวลาเวลาวันสวดแล้ว
แดงป๊าด
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วสิเฮาก็ขึ้นไปซ่องเฮาก็ไปซ่องมึงฟ้าไทยเอาเอาโทรศัพท์มาถ่ายเอาโทรศัพท์มาถ่ายเอา
ค่ะ
เข้าไทยบ้านนี่หลังจากนั้นแล้ว หลังจากนั้นแล้ว เอาบัตรย่อออกมาเนี่ยบัตรย่อออกมาเนี่ยนี่บัตรย่อออกมาเนี่ยไปถ่ายบ่เห็น เฮ็ด
เห็นยังปู
เนาะ
บ่เห็นเลข
บ่เห็นตัวเลข
บ่เห็นตัวเลข
โอ
เออเพราะว่าเขา
แล้ว
้
ปิดเลย อืมเขาปิด
ว่ามันเหี้ยนนี่ครับ
บอก
แม่น
มันก็สิเหียนตัวมันแดงจึงครึ่งวันนี้ป้า
เออเนี่ย อ่านั่นนั่น
ด
นั่น
ตัวเลขขึ้น
นึกนึกว่าเขียนไว้
เพิ่น
ขึ้นซัดขึ้นคักขึ้นแนวว่าสิซื้อน้ำอยู่ดอกสั่นเงินนี่
โอ้ยเนาะ
สองห้าแปดกับสองหกแต่ว่าเลขสองหกดังเด้อพี่เดือน
บอกเฮาก็ซื้อตัว
สองหาง
เออแม่นอยู่
การผู้ชาวบ้านเพิ่นมาน่ะ
อืม
ฮะ
ผู้ชาวบ้านเพิ่นมา
อยู่ใส่มามาพร้อมมาสั่นในมื้อนี้เอามาจุดร่วมกันพอดีสำหรับเลขเสียบผูกข้อตายเนาะปูเนาะ
ค่ะ
จักเดี๋ยว
จักงวดแล้วเฮ็ดถึงว่าจักงวดแล้วค่ะ
จักเดี๋ยว
เอา
แต่ว่าเขา
ครั้งแรกบ่นี่
ครั้งแรกนะเพิ่นให้งวดเดียวนี่
บ่
มันก็ครั้งแรกแล้วเนาะ
เขาให้งวดเดียวนี่เห็นเขาเฮ็ดหลายอยู่ไหม
บ่
ค่ะ
มันออกสามตัวตรงๆเลยบ่
อยู่บ้านนั่น สี่ศูนย์คือกันผู้ชายผูกให้แบบนี้นะ
เออ เออ
เมื่อมันออกตรงๆเลยบ่เนี่ย
ครับ ออกตรงๆเลยนะ
สายฟ้า บ่
ครับ
ไหนคือดังแต่เลขห้าแปดบาทนี่
อ่า อืม
ผมมักอยู่
เอ้ยปู
เลขห้าแปดดังมา
เลขฝันนี่
อันนั้นให้มา
จากไส
เลขฝันผมนี่
ห้าแปดปูนิรนามฟันตัวเดียวห้าแปดบน
นั่น ผู้ใดก็ให้ห้าแปดเดี๋ยวนี้อันเบิดแล้วใน
อยู่ไส
อันเพิ่นเป็นปูนิรนามค่ะที่หนูเคยทำข่าวเพิ่นประจำอะนะเพิ่นให้ถือซุงวดงวดนี้เพิ่นฟันห้าแปดบน
ต่างจังหวัด
ตัวเดียวเลย
ลอตเตอรี่ว่ามีขายแล้วปู
มันนี่แล้วก็ซื้อเบิด
ปู่ชื่อว่านนี่
ไปยัง
ห้าสองแปดเลยว่า
ครับผม
ขึ้นกระดาน
เออแม่นแม่นเอ้า
มักนำอยู่ห้าสองแปดนี่
อืม
แม่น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 
สองแปดห้านี่มันเคยออกไหมพอที่ว่า
เดี๋ยวปูซื้อตัวไหน
อืม นั่นของปู่ซื้อ ปู่ซื้อคือหมู่เด้ปู่
นิมิตบ่ครับฝันดีบ่
บ่ซื้อคือหมู่เด้
อันนี้ของปูเนาะแนวทางปู
อืม ซื้อแล้วนี่
ห้าศูนย์ยังคือกันอยู่เนาะปู่ก็ดี
หือ
ผมให้รู้ห้าศูนย์นวล กับสองแปดห้านี่แหละ
ห้าศูนย์ห้าสองห้าสาม ห้าหนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองโอ้แล้วก็ถึงแล้วนั่น
เครื่องล่างเครื่องบน
อืม
บ่ให้
ตัว
ทั้งล่างทั้งบนก็ให้ถือเบิด
เอ้า
ตัวใดก็ปูเบิ่งใหม่เนี่ย
อ่า
โอ้มันก็คือบ่ไทยเอาอย่างนั้น
ท่านผู้ชม เนาะเออคือว่าไทยออกเนาะท่านผู้ชม
วงกี่เมมเต็ม
สำหรับเลขเสียผูเข้าตายมาจากสารคามครั้งแรก
บ่เฮ้ย
ให้โตสีแดงจึงครึ่งเลย
อ่ามึง
นะ
เป็นตาย้านอยู่ดิ
เอา โอ้เหียนบ่ปูเขาว่าเหียน
ก็สิเฮียน
เฮียนแต่ว่าเฮียนแล้วบ่จักแล้ว
ค่ะ
ลงเฟซเลยลง YouTube ไปเลยไป
แมนอยู่ลง YouTube ไปรถมันบ่
มันก็แม่นจังซี่ล่ะ
เบิ่งที่แรกเห็นเห็นเป็นสองห้าแปด
ห่วย ว่าผูกคอตายเนาะ
กับสองหกบัดที่นี่พ่อเอาออกมาตัวเลขเสีย
บ่เฮียนจังได ตะนั่งผูกยังตายเด้ผูกคอตายนี่มันบ่คืออันอื่นเด้
ตะนางนอนผูกกระต่าย
เอานั่งผูกกระต่ายผูกคอตาย
อย่าไปหาร่องกันหรอกกันครับผม
อย่าไปล่องผูก
แล้วแต่
เนาะ
อันนี้กับตัวเลขก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะ
ผูกเล่นๆ
ก็บ่
ท่านผู้ชม
แต่ว่าตายอีหลีเด้ผูกข้อน่ะผูกเล่นตายอีหลี
เออ
ตายมันมีแนวจองตัวครับ
แม่น
เออ
มีแนวมาจองมาถ่าบ่เด้
อืม
อืมบ่
เอา
ตายที่ตายผม
สองห้าแปดกับสองหกเนาะ
ท่านผู้ชม เหล็กผูกคอตาย ครั้งแรกนะครับป้าเหียนที่เหียนขึ้นมาแดงจริงคือไม่เคยเห็นนี่แหละครั้งแรกในชีวิตที่เห็นแดง
ค่ะ
ปกติไปเอาที่บ้านต้นใหม่เด้เอาเสือกแล้วเพิ่นเลี้ยงขึ้นต้นใหม่เนาะหมดเนาะ
อืม
อันนี้
บ่บ่เคยไป
แต่ว่าบ่เคยเห็นเลยอ๋อไปกับปูลั่นโพเมื่อปีหั่น เพิ่นเอาเสือกผูกข้อตายไปเฮ็ด
แล้วไป
วันนี้พ่อออกมานี่ตัวเลขหายเลยบ่ค่ะปู่
มัน
หายไปเลยหายไปเอง
ปีหันไปเฮ็ดอยู่ต้นโพ
อืม
หายไปเลยนี่
เลขเสือกผูกข้อตายล่ะ
อืม
แต่ว่ามันขึ้นที่ต้นมันเห็นแปด
หายไปซั่น เอามัน
เก้าปู
หายไปแล้วท่านท่านผู้ชม
อืม
มันเห็นแปดกับเก้าเก้ากับหกตัวเดียวกันมันออกแปดหกโอ
ไม่บ่เห็นเลย
เออ้
ยแค่ตัวเดียวก็บ่กลับหัวมั่นใจคักเลยว่าสิไปแปดเก้าเนาะ
นี่ช่วงอาจารย์ก็จะเฮ็ด
สิ่งบ่มีบ่ได้ดอก
ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยนี่เห็นบ่
เห็นชัดๆเลยเนี่ยปัวแต่ว่าเป็นบุคคลละสี
ลูก ลูกมันบ่ให้นี่
แต่ว่า
มันมันจะสูบยา
ผมว่าได้อยู่หรอกนี่คันเฮ็ดเที่ยแรกได้เลยเด้นี่
แม่นบอก
แม่นเขาให้เที่ยเดียวน่ะ
เอาให้แค่เดียว
ไปเรียนเลขหกหางนั่นน่ะกูสิบอก
ครับ
เนาะเอาหกหางซะเนาะปูเนาะ
ไปเรียนเลขหกหางเด้อเลขอยู่หั่น
ถือเป็นตาย้านท่านผู้ชม
ครับ
เข้าใจว่าเรียนเลขหกหาง
ไม่ได้บ่
ครับ
สองห้าห้าสองสองหกหกสอง
ไม่ได้อ่านมันเนาะ
ไล่ไปอีกแปดห้าห้าแปด
ไม่ได้
แปดห้าห้าแปด
ถ้าถ้า
สองแปดแปด
แปดสองสองแปด
ถ้าลูก
อืมเป็นเลขหกตัวแล้ว
ค่ะ
นี่คือชื่อมัน
อ๋อ
ที่เน้นตัวใดก็เน้นเอาบ้าง
นั่นบ่ปู
ชื่อมันชื่อมัน
มั่นใจปานนั้นเลยเนาะ
ถ้าเลขที่ออกอยู่นั่นผู้ว่ามันที่ออกสองห้าห้าสอง
ชื่อมัน
ค่ะ
อืมเนาะ
นายวิ
นั่นดีดอกปู
นายนายวิ
ใช้
ลูกก็ว่า
เชียร
วิจารณญาณเนาะครับ
นายวิเชียรอ่า
ก็เป็นความเชื่อเนาะท่านผู้ชมตัวเลขทุกตัวก็นำมาเพื่อเป็นแนวทาง
ใช้ วิจารณญาณ
นี่แหละนี่แหละชื่อมันนายวิเชียร
แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าแอดมินนี่ย้านแล้วตอนนี้
อยู่ มันก็ขึ้นอยู่นำดวงคือกันแหละครับ
ค่ะ
เอออันคือผีหลอกวะ
บ่ได้บังคับผู้ใดเนาะ
อันนี้ก็คือ
คือลูกคนบ่เอา คือคนบ่เอา
ปูว่านั่งสูบยาพร้อมบ่
ค่ะ
ผีแม่มันสูบเนี่ย
ผีแม่นผี
นั่นล่ะนั่นล่ะ
ค่ะ
เอ้า
อันนี้เป็นวิญญาณ
ว่าให้ยามันสูบมันจังไดนี่คือชื่อมัน
ค่ะ
นายวิเชียร
นายวิเชียร
อืม
เพิ่นเขียนเลยบ่
คือเขียนกระดาษมันน่ะเขียนชื่อมันน่ะ
เอ้าเพิ่นเขียนไปเอาอ๋อเขียนชื่อคน
อย่าซื้อแล้วก็เอื้อนเอาเนาะ
ลงไว้ เอิ้นเอา
ค่ะ
ครับเนี่ย
อืม
เอาท่านผู้ชม
นั่น
อืมตัวเลขอะ
ปูปูว่าปูว่าตัวใดก่อน
มามาคือได้ถูกจังว่าได้ดีเลย
สองห้าห้าสอง
ค่ะ
เนาะสองห้าห้าสองก่อนเนาะมันดังก็ลืมเนาะ
ฮะ มาคือได้ถูก
กับเป็น
เพราะว่ามึง
จังว่าดี
แนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชม
หัน มึงหันร้านเฟอร์นิเจอร์นี่ใน
ฮะ
สองห้าแปด
สว่างก็เจ้าก็ถือเลขมาตลอดเด้
กับสองหก
เพิ่นก็ให้ซองหาโดดๆคันบ่ซื้อซองหาว่าได้เงิน
ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ร้านใหญ่อยู่ในสว่างก็เจ้ามา
แต่ว่า ปกติที่เขาเจ้าเฮ็ดน่ะมันก็ถือ
มาทำ
ว่าใด
อยู่แล้ว
งวดนี้ล่ะ
แล้วก็เฮ็ดเที่ยเดียวถือ
มาจากสว่างก็เจ้าเก่งคือกัน
มันก็ซื้อทับเอาตัว
แม่นซื้อซับออกเพราะว่า
แต่ว่าเรียนให้เรียนเลขหกหางไงว่าเลขยังไง
เพิ่นอยากให้เดินสกาวไปหาอยู่อยู่ในสว่างนั่นล่ะเป็นร้านใหญ่ของเฟอร์นิเจอร์ร้านใหญ่ๆเลย
อ๋ออ๋อ ร้านเฟอร์นิเจอร์อะที่เขาเจ้าออก
งวดนี้เพิ่นให้ซองหาตัวเดียวซื้อรถ
บ่ งวดนี้ก็เจ้าให้สองหาตัวเดียว
แม่นค่ะ
เพราะว่า เราเราดังเด้เสียเฟอร์นิเจอร์เนี่ย
คนดังในสว่างคือกัน
เราเป็นคนดังล่ะแบบเราก็ถือดูมีฮอด
เราเราอยากพ้อ
มีฮอดเฟซบุ๊ก มีอิหยัง
เราเราอยากพ้อเฮาอยู่แต่ว่าเดี๋ยวมึงหันเรามาเฮียนแต่เหย่บ่อยู่มาหาเจ๊แดงเลยเราเลยบอกสองหาตัวเดียว
ช่วงหนึ่งที่เห็นอยู่ ค่ะ สองหาตัวเดียวเล่นบ่
บัดนี้มันก็เป็นเลขเฮาซื้อไว้แล้วแต่ว่าฝันดีเนาะ ถ้าเราเลขผู้เสียผู้เข้าตายเนาะ
ค่ะเลขเชือกผูกคอสอง
อ่าครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากติดตาม ช่องสายฟ้าพารวยนะนำแน่เด้อครับน้องใหม่